แพ้ไหมอันนั้นนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เนี่ย ผมซื้อหวยไปขนาดนี้ผมเลยไม่กล้าไปทำอะไร
เอาออกที่หางอ่ะ
เอาไม่ได้มันขดของมันนะอันนี้มันเอาไว้ทำรูมันหางมันน่ะ ไว้ขุดรู ยิ้มอยู่นะ นอนโคน หนักกิโลได้มั้ง
ลง
อืม ประมาณกิโลอ่ะ
คนจับจะได้ถ่ายส่ง
หดหน่อยหดหน่อยหดหน่อยหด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 เออหดหดหด
พวงมาลัยไม่ได้นะเข้าเกียร์ปุ๊บไปเลยนะ
มันเหมือนตัวพระอินทร์มั้ยเนี่ย เหมือนตัวพระอินทร์มั้ย เดี๋ยวก่อนกูเล่นแค่นี้ก่อน
ร้อน
เดี๋ยวนี้
อืมเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยเลยทีนี้
ถ้าเราไปปล่อยแถวเนี้ยมันก็มันก็ตายแล้วนะ
หมาเยอะ
เออ หมามันหนีหมาขึ้นไปแล้วโดนมดแดงกัด
เมื่อกี้ก็ไปกันตายดิ
คูรีมา
ตายถ้าถ้าพรุ่งนี้หวยไม่ออกทำไมซื้อหวยตอนเช้ามันตายแต่มันตายไปแล้ว
คนมันแจงแน่
วิ่งชนกระทะได้
วิ่งชนกระทะแล้วไปปล่อยในป่ากะเพราป่ายี่หร่าอะไรพวกนั้น
เหมือนมันเจอคนเจออะไรมันจะงออย่างเงี้ยนะ
ครับ ป้องกันตัวมันเอง
แต่เนินตะเนินตะแมวมีเยอะนะเนินตะแมวตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลย
ผมจับอีก
ไม่อยากเอานิ่มออกช่วยมันนะ
ๆน่าจะปล่อยอะไรได้นะ
มันเจ็บหรอกมันกินมดอยู่แล้ว ผมจะโดนเลขใช่ไหมเนี่ยพลิกแล้วพลิกอีกเนี่ย
อย่ากัดกงนะ
ไม่กล้าแล้ว
ผมจะช่วย ผู้ตัวเมียวะ
สำนักงานอ๋อได้ได้ได้แล้วผมกลับก่อน
ได้ครับ